สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูก ต้นนกน้อยนำโชคกันนะคะ หลายครั้งที่เราปลูกนกน้อยนำโชคและการชำกิ่งไม่ประสบความสำเร็จก็เนื่องจากหลาย ๆ อย่างนะคะ อย่างน้อยก็เรื่องอากาศ อากาศที่ร้อนจัดก็จะทำให้เวลาเราปักชำก็จะ ไม่ค่อยแตกดีนะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการชำแล้วปลูกอย่างไรให้รอดตายนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นที่เราปลูกแล้ว อันนี้ก็คือย้ายลงกระถางเป็นกิ่งชำเหมือนกันนะคะ เทคนิคการกิ่งชำก็อย่างคลิปก่อนนะคะ วิธีการเลือกกิ่งที่มาชำก็เป็นผลที่จะทำให้กิ่งของเราเจริญงอกงามได้ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นกิ่งชำ ทวนเรื่องการชำนิดนึงนะคะ เมื่อกิ่งเลือกกิ่งชำแล้วก็เลือกกิ่งที่แก่นะคะ แล้วตัดกิ่งนั้นออกมาเป็น3ข้อ วิธีการนับข้อก็ง่ายๆนะคะ1ข้อ2ข้อ3ข้อ ความยาวของกิ่งก็ประมาณ3ข้อนะคะ อย่ายาวมาก เพราะยาวมากก็จะทำให้เวลาการปักชำไม่ค่อยเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็วิธีการย้ายกิ่งชำก็คือดูง่ายๆ ดูหน่อนะคะ ที่เกิดจากกิ่งชำ ตอนที่เราตัดก็จะไม่มีนะคะ อย่างต้นนี้ก็มี2หน่อให้เราเห็น เราก็สามารถย้ายลงปลูกได้ เพราะการอยู่ในถุง อากาศต่างๆก็จะแออัดนะคะ ทำให้รากเดินไม่ดี ฉะนั้นเมื่อกิ่งของเขามีหน่อแบบนี้เราก็ย้ายมาลงปลูกในกระถางนะคะ วัสดุในการปลูกของเราก็คือ ถ้าเราไม่ผสมดินเองนะคะ เราก็จะใช้ดินถุง ดินถุงบวกกับ มะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับละเอียดแบบนี้นะคะ ดินถุงบวกมะพร้าวสับ ปนลงไปเลยนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราไม่มีเวลาในการหมัก เราก็ใช้ดินถุงใบก้ามปูหมักที่เราซื้อมานะคะ หาเจ้าที่เราเชื่อถือได้แล้วก็ปลูกต้นไม้ดีนะคะ อันนี้ใกล้ที่ไหนเราก็ซื้อที่นั่น แล้วก็บวกด้วยมะพร้าวสับ มะพร้าวสับกับต้นนกน้อยนำโชคนี่ก็คือเป็นตัวเก็บความชื้นเกี่ยวกับระบบ รากของเขาได้ดีนะคะ เพราะว่ารากของเขาจริงๆเป็นรากที่ ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ฉะนั้นดินที่เราใช้ต้องเป็นดินโปร่งก็จะทำให้ต้นของเขางามดี หลังจากที่เราเตรียมดินเรียบร้อยนะคะ เราก็เลือกกระถาง กระถางนี่ไซส์เราก็ประมาณ6นิ้วขึ้นไปนะคะ ใส่รองก้นไปนะคะ เคล็ดลับเมื่อเราปลูกลงกระถางนะคะ เราก็เอาดินออกครึ่งแบบนี้นะคะ จากที่เราปักชำเราจะเห็นรากเห็นไหมคะ รากของเขายังมีไม่มากก็จริงแต่ว่า เมื่อรากของเขาเจริญเติบโต ช่วงหน้าแล้งถ้าอยู่ในถุงพลาสติกก็จะทำให้รากของเขาหดได้นะคะ อันนี้เราก็ปลูกลงไปเลยค่ะ โดยที่เอาดินที่เราชำออกบางส่วนนะคะ เสร็จแล้วเราก็วางลงไป ใส่ดินให้เต็มกระถางนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็รดน้ำให้ชุ่ม หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็วางไว้ใน แสงแดดลำไดก่อนนะคะ สัก1อาทิตย์ หลังจากนั้นเราก็ วางตากแดดได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ